ปฐมบทต้นเรื่องมาจากแม่ทัพแห่งตระกูลเจียง ถูกลูกเขยที่เป็นองค์ชายของแคว้นกล่าวหาใส่ร้ายตระกูล จนทำให้ต้องถูกประหารทั้งตระกูล ไปเลี้ยงเฉิน องค์ชายเจ็ดลูกเขย ได้กล่าวหาพ่อตาท่านแม่ทัพจนถูกฮ่องเต้สั่งประหารทั้งตระกูล เจียงซัวเจาบุตรสาวของท่านแม่ทัพและเป็นภรรยาขององค์ชายเจ็ดว่าที่องค์รัชทายาทในอนาคต นางเพิ่งเห็นธาตุแท้ขององค์ชายเจ็ดแต่นางก็ไม่รอดถูกน้องสาวต่างมารดาฆ่าตายพร้อมกับองค์ชายสี่ก่อนตายเจียงซัวเจาได้ขอพรหากชาติหน้ามีจริงข้าขอหยุดทุกอย่างให้ได้แสงแห่งปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นทำให้เจียงซัวเจานางเอกของเรื่องได้ตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ในร่างเดิมของนางนางเอกฟื้นขึ้นมาและพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ที่โรงฟืนใต้หลังเขาโดยมีแม่บ้านของเจียงอินอินน้องสาวต่างมารดาของนางเอกเป็นคนจับตัวนางเอกมาที่นี่เพื่อต้องการให้นักโทษที่ถูกเจียงอินอินปล่อยตัวออกมาให้มาย่ำยีผู้เป็นพี่สาวเจียงอินอินนางต้องการทำให้นางเอกมีมนทินติดตัวจนไม่ได้เป็นฮองเฮาในอนาคตเจียงอินอินต้องการขึ้นมาเป็นภรรยาขององค์รัชทายาทและฮองเฮาในอนาคตแทนนางเอกผู้ที่กลับชาติมาเกิดใหม่ในชาตินี้นางจะไม่ยอมให้องค์ชายเจ็ดทำให้ตระกูลของนางต้องถูกประหารนางเอกสามารถออกมาจากโรงฟืนได้สำเร็จและมาพบเข้ากับองค์ชายสี่อันอ๋องพระเอกเป็นลูกที่ฝ่าบาทไม่ค่อยให้ความรักและสนใจมากนักเท่ากับองค์ชายเจ็ดไปเหลียงเฉินและมารดาขององค์ชายเจ็ดก็เป็นคนเลี้ยงดูองค์ชายสี่มาตั้งแต่เด็กๆพระเอกได้ตามมาพบกับนางเอกและได้ทันช่วยชีวิตของนางเอกจากนักโทษที่กำลังจะข่มขืนนางเอกนางเอกกลับมาที่จวนเยี่ยนอ๋องผู้เป็นสามีแต่เยี่ยนอ๋องกลับดูไม่พอใจที่ได้เห็นหน้าของนางเอกกลับมาและพยายามให้ร้ายนางเอกว่าถูกคนย่ำยีนางไปแล้วยังมีหน้ากลับมาที่จวนของเขานางเอกผู้ที่กลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้นางไม่อ่อนแอและไม่ก้มหัวให้กับเยี่ยนอ๋องทำให้ชาตินี้นางต้องลุกขึ้นมาฟาดฟันกับเยี่ยนอ๋องผู้เป็นสามีโดยมีองค์ชายสีอันอ๋องผู้ที่แอบหลงรักนางเอกมาตั้งนานแล้วชาติที่แล้วนางเอกกลับเลือกเยี่ยนอ๋องไม่เลือกเขาแต่ไม่ว่ายังไงพระเอกก็ยังคงช่วยเหลือนางเอกอยู่เสมอเมื่อเยี่ยนอ๋องกับเจียงอินอินทำอะไรนางเอกไม่ได้พวกเขาทั้งสองจึงคิดแผนใหม่ที่จะเล่นงานนางเอกนั่นเป็นวันไหว้พระจันทร์ที่ไทเฮาทรงจัดขึ้นในวังเทศกาลไหว้พระจันทร์ก็มาถึงเหล่าลูกหลานผู้สูงศักดิ์ก็ถูกเชิญให้เข้าร่วมงานนี้รวมไปถึงนางเอกเจียงอิงอินนางได้วางแผนกับคุณชายตระกูลเจ้าวางยานางเอกทำให้นางเอกตกเป็นของเขาแต่แผนนี้เป็นแผนสุดท้ายถ้านางเอกไม่ถูกไทเฮาประหารไปซะก่อนเจียงอินอินได้วางยาพิษในลูกพลับให้กับไทเฮากินและโยนความผิดนี้ไปให้กับตระกูลเจียงพร้อมกับนางเอกโชคดีที่นางเอกรู้แผนนี้ของเจียงอินอินย้อนกลับไปในชาติก่อนก่อนที่ท่านปู่ของนางเอกจะเสียไป นางเอกได้เล่าเรียนทั้งการแพทย์และศิลปะจากผู้เป็นปู่ทำให้นางเอกแยกแยะกินของพิษต่างๆได้ดีและครั้งนี้นางเอกก็ได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาจากผู้เป็นปู่เข้าช่วยชีวิตไทเฮาได้ทันลูกพับที่เจียงอินอินอ้างว่าเป็นคนนำมาจากแดนไกลนั้นเป็นเป่ยเหลียงทำให้นางเอกฉุกคิดได้ว่าลูกพับถ้ามาจากเป่ยเหลียงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาทานเทศกาลไหว้พระจันทร์แถมเจียงอินอินยังให้ไทเฮากินลูกพับกับปูสองสิ่งนี้ถ้ากินพร้อมกันก็จะกลายเป็นยาพิษขึ้นมาทันทีนางเอกได้อธิบายเรื่องนี้ให้กับไทเฮาทราบไทเฮาโมโหให้กับเจียงอินอินมากถึงกับจะประหารนางเยี่ยนอ๋องผู้ที่รักน้องเมียมากกว่าเมียของตัวเองรีบเข้าขอร้องไทเฮาเพราะเจียงอินอินก็ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกสาวของแม่ทัพใหญ่และเป็นคนตระกูลเจียงทำอะไรลงไปจะทำให้ผิดใจกับตระกูลเจียงเปล่าๆเวลานั้นไทเฮาต้องการตบรางวัลให้กับนางเอกนางเอกกลับไม่ขอรับในเวลานั้นแต่จะขอรับในเวลาที่ตนต้องการนางเอกต้องการให้ไทเฮารับปากว่าเมื่อตนต้องการที่จะได้รางวัลขึ้นมาขอให้ไทเฮาทรงประทานให้ทันทีไทเฮารับปากถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าของที่นางเอกต้องการขอคืออะไรก็ตามหลังจากนั้นทั้งหมดได้ไปรวมตัวกันเพื่อทายคำปริศนาของคุณชายลู่ยงแห่งตระกูลลู่เจียงอินอินพยายามหักหน้าของนางเอกเพราะชาติก่อนนางเอกไม่รู้ตัวหนังสือและอ่านไม่ออกแต่เจียงอินอินหารู้ไม่ว่าชาติที่แล้วด้วยความที่นางเอกรักและเทิดทูนเยี่ยนอ๋องมากจึงพยายามหัดอ่านหัดเขียนจนช่ำชองสถานการณ์กลับตีกลับไปที่เจียงอินอินกับเยี่ยนอ๋องนางเอกกับสามารถต่อคำปริศนาของคุณชายลู่กับไทเฮาได้ทำให้ได้รับคำชื่นชมจากไทเฮาเป็นอย่างมากในฐานะผู้ชนะไทเฮาได้มอบรูปภาพให้กับนางเอกเยี่ยนอ๋องกับเจียงอินอินถึงกับไม่พอใจหลังจากนั้นนางเอกได้แยกขอตัวออกมานั่งสูดอากาศเพียงลำพังเจียงอินอินตามมาหานางเอกและขอให้นางเอกดื่มสุราจอกนี้เพื่อเป็นการแสดงความยินดีที่นางเอกชนะในวันนี้นางเอกปฏิเสธไม่ดื่มเพราะรู้ว่าในสุรานี้มียานอนหลับอยู่เจียงอินอินนางกลับข่มขู่นางเอกถ้านางเอกไม่ดื่มนางจะนำสุรานี้กลับไปที่จวนและมอบให้กับแม่ของนางเอกดื่มแทนถึงแม้ว่าแม่ของนางเอกจะเป็นถึงภรรยาเอกก็ตามกับถูกอนุและลูกของอนุแถมยังผู้เฒ่าฮูหยินที่มาจากตำแหน่งอนุไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้เฒ่าฮูหยินของตระกูลทำให้คนเหล่านี้ไม่ชอบนางเอกกับผู้เป็นแม่เลยส่งผลให้แม่ของนางเอกมักถูกคนพวกนี้ทำร้ายบ่อยๆนางเอกจำเป็นต้องยอมดื่มสุรานั้นเข้าไปแต่นางเอกก็มีวิธีนั่นเป็นแกล้งพูดขึ้นมาว่าไทเฮามาเมื่อคนทั้งสองหันไปดูนางเอกรีบใช้จังหวะนี้เทสุราทิ้งทันทีแล้วแกล้งทำทีเป็นเหมือนว่าดื่มเข้าไปอาการของยาก็ออกฤทธิ์ทันทีเจียงอินอินรีบให้คนนำตัวของนางเอกไปส่งให้กับคุณชายเจ้าที่ห้องนอนแม่บ้านทำตามแผนรีบไปตามเยี่ยนอ๋องมาดูว่านางเอกเล่นชู้กับชายอื่นพร้อมกับให้คนไปตามไทเฮามาเจียงอินอินหวังว่าครั้งนี้นางเอกจะต้องถูกลงโทษและถูกปลดออกจากการเป็นชายาของเยี่ยนอ๋องเยี่ยนอ๋องถูกตามตัวเข้าไปดู นางเอกอยู่กับชายชู้แต่ปรากฏว่าภาพที่เห็นนางเอกกลับไม่เป็นอะไรคุณชายเจ้ากลับถูกคนของนางเอกจับตัวมัดเอาไว้เจียงอินอินยังได้ถูกนางเอกตบหน้าที่นางเป็นคนวางแผนให้คุณชายเจ้าเข้ามาย่ำยีเยี่ยนอ๋องยังคงเชื่อว่านางเอกนัดคุณชายเจ้ามาที่นี่และเป็นชู้กันเขาสั่งให้คนจับตัวของนางเอกเอาไว้เขาจะเป็นคนสอบสวนนางเอกด้วยตัวเองอันอ๋องพระเอกเข้ามาและยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับนางเอกเขาเห็นว่านางเอกอยู่หลังสวนไม่ได้อยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าเยี่ยนอ๋องจะไม่เชื่อเขากลับเชื่อคำพูดของเจียงอินอินทั้งสองได้โต้เถียงกันไปมาอย่างหนักไทเฮาถูกตามตัวให้มาดูฉากละครที่เจียงอินอินจัดเอาไว้กลับไม่เป็นเช่นนั้นนางเอกสามารถแก้คำข้อครหาได้ทุกข้อนางเอกรีบคุกเข่าขอรางวัลที่ไทเฮาเคยรับปากว่าจะประทานให้เมื่อนางขอนางเอกขอให้ไทเฮาช่วยให้นางอย่าขาดกับเยี่ยนอ๋องนางเอกให้เหตุผลว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาในฐานะสามีภรรยาพวกตนไม่เคยทำหน้าที่ตรงนี้และเยี่ยนอ๋องก็ไม่เคยรักตนเลยถ้าเป็นแบบนี้สู้ให้อย่าขาดจากกันจะดีกว่าไทเฮาก็ยังคงให้คนทั้งสองของคู่กันต่อไปอันอ๋องพระเอกรีบขอร้องกับไทเฮาให้นางเอกเขาเห็นว่าเยี่ยนอ๋องลำเอียงรักเพียงเจียงอินอินไม่ได้สนใจนางเอกพระเอกขอให้ไทเฮาทำตามที่รับปากนางเอกเอาไว้ทำให้ไทเฮาจำเป็นต้องประกาศราชโองการให้เยี่ยนอ๋องกับนางเอกสิ้นสุดความเป็นภรรยาสามีกันต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันอยู่เยี่ยนอ๋องดูท่าจะไม่พอใจและไม่ยอมเพราะกลัวว่าจะมีผลการขึ้นเป็นรัชทายาทของเขาสุดท้ายเมื่อราชโองการประกาศอย่างเป็นทางการเลียงอ๋องจำเป็นต้องรับสภาพในทางกลับกันน้องสาวตัวดีของนางเอกนางกลับดีใจเพราะถ้าเยี่ยนอ๋องได้ขึ้นเป็นรัชทายาทนางก็จะได้เป็นพระชายาและในอนาคตก็จะได้เป็นฮองเฮาในเหตุการณ์ครั้งนี้กลับทำให้ฝ่าบาทลงโทษเยี่ยนอ๋องหักเบี้ยหวัดและเลื่อนการแต่งตั้งเป็นรัชทายาทออกไปความหวังที่จะได้เป็นรัชทายาทก็จบลงเพราะนางเอกเยี่ยนอ๋องถึงกับอารวาสยกใหญ่พระเอกได้ไปส่งนางเอกกับจวนนางเอกกลับไปถึงจวนกลับต้องแปลกใจที่ไม่มีใครออกมาต้อนรับตนเลยแต่กลับได้ยินเสียงดังมาจากห้องของฮูหยินเฒ่าที่กำลังต่อว่าแม่ของนางเอกและจะทำการลงโทษฮูหยินพุทธเฒ่าอับอายที่นางเอกถูกปลดจากการเป็นชายาของเยี่ยนอ๋องนางเอกรีบเข้าไปห้ามและขวางการลงโทษจากการไม่เป็นธรรมของคนพวกนี้เพราะคนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นอนุฮูหยินพุทธเฒ่าก็มาจากอนุทำให้พวกนางเกลียดภรรยาเอกและลุมทำร้ายแม่ของนางเอกอยู่บ่อยครั้งนางเอกได้ใช้สิทธิ์เป็นบุตรคนโตของท่านแม่ทัพและเป็นลูกของเมียเอกเข้าขัดขวางคนเหล่านี้แต่ดูเหมือนว่านางเอกจะสู้กับคนพวกนี้ไม่ได้จนเกือบจะถูกตีพระเอกเข้ามาห้ามได้ทันและใช้กฎของราชสำนักห้ามผู้ใดทำร้ายหรือรังแก ภรรยาเอกกับบุตรของภรรยาเอกที่ถูกแต่งตั้งจากราชสำนักไม่งั้นจะมีโทษหนักผู้เฒ่าฮูหยินจำเป็นต้องหยุดนางเอกรีบพาผู้เป็นแม่ไปพักรักษาตัวเพราะถูกผลักจนล้มหมดสติไปนางเอกเป็นกังวลว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะส่งผลให้เยี่ยนอ๋องไม่ได้เป็นรัชทายาทและส่งผลกับตระกูลเจียงนางเอกจึงรีบไปขอร้องให้กับคุณชายรุ่ยงที่เป็นตระกูลขุนนางเก่าแก่และมีอิทธิพลที่สุดสามารถต่อกรกับเยี่ยนอ๋องได้ขอให้เขาช่วยตามสืบและเอาผิดเยี่ยนอ๋องที่ทำผิดคุณชายรุ่รับปากเพราะเขาก็แอบหลงรักในตัวของนางเอกเป็นทุนเดิมจึงไม่ยากที่นางเอกจะได้การช่วยเหลือจากตระกูลลู่คุณชายรุ่ต้องการให้นางเอกมาเป็นฮูหยินของเขานางเอกกลับไม่รับปากคุณชายรุ่เขาจึงไม่ละความพยายามเขาจะทำให้นางเอกตกลงด้วยความเต็มใจพระเอกที่ผ่านมาเห็นเข้าก็รู้สึกหึงหวงขึ้นมาพูดจาประชดประชันนางเอกนางเอกรู้ดีว่านั่นเป็นความหึงหวงของเขานางเอกยืนยันว่าในใจของตนมีเพียงอันอ๋องคนเดียวเจียงอินอินนางรักเยี่ยนอ๋องมากเมื่อเยี่ยนอ๋องไม่ได้เป็นรัชทายาทเพราะนางเอกและมีข่าวว่าองค์ชายสี่พระเอกกำลังเป็นตัวเลือกใหม่ของราชสำนักที่จะขึ้นมาเป็นรัชทายาททำให้เจียงอินอินรับปากกับเยี่ยนอ๋องจะหาทางเล่นงานนางเอกไม่ให้ได้สมใจในความรักกับพระเอกส่วนเยี่ยนอ๋องก็กำลังหาทางเล่นงานพ่อของนางเอกกับพระเอกควบคู่กันเจียงอินอินนางได้ติดสินบนสาวใช้ของนางเอกนำยาสลบผสมกับยานำไปให้นางเอกกับผู้เป็นแม่ดื่มนางเอกได้ดื่มยานั้นเข้าไปเป็นการตรวจสอบหลังจากนั้นนางเอกก็นำยานี้ให้กับผู้เป็นแม่ดื่มปรากฏว่าไม่นานคนทั้งสองก็สลบไปเจียงอินอินเข้ามาและใช้มีดกรีดใบหน้าของนางเอกจนเสียโฉมนางเอกเข้าวังไปหาไทเฮาตามคำเชิญด้วยผ้าปิดบังใบหน้าแต่กลับถูกเยี่ยนอ๋องกับเจียงอินอินดึงผ้านั้นออกเพื่อทำให้นางเอกอับอายผู้คนและหวังว่าถ้าพระเอกมาเห็นพระเอกก็จะถอยห่างไม่กล้ายุ่งกับนางเอกอีกแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นพระเอกเข้ามาประคองนางเอกพร้อมกับยืนยันต่อหน้าทุกคนไม่ว่าใบหน้าหรือตัวของนางเอกจะเป็นเช่นไรเขายังคงอยู่เคียงข้างและจะรักนางเอกตลอดไปแต่ในเวลานั้นพระเอกของเรากลับมีคู่แข่งอย่างคุณชายรุ่เข้ามาเป็นตัวแทรกอีกคนพระเอกก็ใช้ความเป็นคนที่ได้เปรียบที่นางเอกมีใจให้ขวางนางเอกเอาไว้แต่นางเอกก็ยังคงมีเรื่องราวที่ได้ขอร้องกับคุณชายรุ่เอาไว้ทำให้ช่วงนี้นางเอกจำเป็นต้องใกล้ชิดและพูดคุยกับเขาบ่อยๆเรื่องนี้นางเอกได้ขอร้องกับคุณชายรุ่เขาจะจัดการในวันที่คณะทูตของเป่ยเหลียงเข้ามาเขาจะใช้งานเลี้ยงเปิดเผยธาตุแท้เยี่ยนอ๋องให้กับฝ่าบาทรู้ในวันนั้นถึงวันที่คณะทูตเป่ยเหลียงมาตระกูลเจียงถูกเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยงในฐานะตระกูลแม่ทัพทูตของเป่ยเหลียงที่มาครั้งนี้เป็นถึงองค์ชายและเขาต้องการเจอหน้าบุตรสาวคนโต ของแม่ทัพที่ล่ำลือกันว่านางมีใบหน้าที่งดงามเจียงอินอินกับเยี่ยนอ๋องต้องการให้องค์ชายเปยเลี้ยงเห็นใบหน้าของนางเอกที่เสียโฉมและยืมมือของคุณชายผู้นี้เล่นงานนางเอกองค์ชายต้องการเห็นใบหน้าที่งดงามของนางเอกนางเอกกลับไม่ยอมปลดผ้าออกถึงแม้ว่าฝ่าบาทจะมีคำสั่งให้นำผ้านั้นออกก็ตามพระเอกอ้างว่านางเอกเป็นหวัดจึงต้องนำผ้ามาปิดบังเอาไว้เจียงอินอินกลับไม่ยอมนางผีผามเข้าไปดึงผ้าออกจากใบหน้าของนางเอกทำให้องค์ชายเปยเลี้ยงได้เห็นใบหน้าชัดๆของนางเอกเขาถึงกับตะลึงในความงามที่สมคำล่ำลือและชื่นชมนางเอกเป็นการใหญ่เจียงอินอินกับเยี่ยนอ๋องถึงกับตกใจที่ใบหน้าของนางเอกไม่เสียโฉมมีใบหน้าที่งดงามกว่าเดิมนั่นเป็นเพราะนางเอกได้ใช้วิชาการรักษาจากผู้เป็นปู่ที่เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนำมารักษาตัวเองจนหายทันวันที่คณะทูตของเป่ยเลียงมานางเอกได้หลอกให้องค์ชายเป่ยเลียงออกมาตามลำพังและคิดจะฆ่าองค์ชายเพื่อให้เขายอมพูดความลับเกี่ยวกับเยี่ยนอ๋องพระเอกเข้ามาเตือนสตินางเอกเพราะถ้าองค์ชายเป่ยเลียงเป็นอะไรไปในแคว้นของเราก็จะเป็นเรื่องใหญ่เยี่ยนอ๋องกลับมาที่จวนเขาโมโหมากที่แผนการไม่สำเร็จส่วนคุณชายรู่เขาได้หลักฐานบางอย่างที่จะเอาผิดเยี่ยนอ๋องนำมามอบให้กับนางเอกสาวใช้ในจวนกับเห็นคนทั้งสองพูดคุยกันจึงนำข้อมูลนี้ไปบอกกับเจียนอินอินและสาวใช้คนนี้ก็ได้เงินก้อนโตจากเจียนอินอินหลักฐานพวกนี้ทำให้เยี่ยนอ๋องสั่งจัดการนางเอกให้สิ้นซากเจียงอินอินยอมทำสุดตัวถวายชีวิตให้กับเยี่ยนอ๋องเพื่อตำแหน่งฮองเฮาในอนาคตเยี่ยนอ๋องร่วมมือกับองค์ชายเปยเลียงให้องค์ชายฆ่านางเอกและสนับสนุนเขาขึ้นเป็นราชทายาททั้งสองได้ร่วมผลประโยชน์กันเพื่อเล่นงานตระกูลของนางเอกนางเอกรีบออกเดินทางนำหลักฐานไปที่กองทัพเพื่อให้ผู้เป็นพ่อได้เห็นหลักฐานด้วยตัวเองในระหว่างทางกับถูกคนของเปยเลี้ยงรอบสังหารพระเอกที่คอยติดตามนางเอกเข้ามาช่วยนางเอกได้ทันยิ่งทำให้ความผูกพันของคนทั้งคู่เพิ่มขึ้นนางเอกได้ตัดสินใจพูดกับพระเอกว่าสิ่งที่ตนทำอยู่นั้นเพื่อปกป้องตระกูลเจียงเวลานี้ตระกูลเจียงกำลังมีภัยครั้งใหญ่เจียงอินอินนางเห็นว่านางเอกไม่ตายนางจึงคิดจะยิงธนูฆ่านางเอกพระเอกเห็นเข้ารีบเอาตัวเข้ามารับแทนนางเอกได้ใช้ลูกปืนดินยิงกลับไปที่เจียงอินอินทำให้นางได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นนางเอกรีบนำตัวพระเอกไปรักษากับพบว่าพระเอกได้ถูกพิษกูมาก่อนแล้วทำให้อาการของพระเอกกลับทรุดลงนางเอกไม่มีทางเลือกนอกจากไปขอยาถอนพิษกับเยี่ยนอ๋องเยี่ยนอ๋องต้องการให้นางเอกกลับมาหาเขาและปฏิบัติเขาตามที่สั่งนางเอกกลับมีเงื่อนไขบางอย่างมาต่อรองกับเยี่ยนอ๋องถึงทำให้ได้ยาถอนพิษกลับมารักษาพระเอกพระเอกได้ยาถอนพิษอาการก็เริ่มดีขึ้น พระเอกได้ไหว้วานให้ฉีอ๋ององค์ชายแปดนำหลักฐานของนางเอกนำไปให้กับแม่ทัพเจียงพ่อของนางเอกที่ชายแดนแทนนางเอกแต่แล้วสถานการณ์ของตระกูลเจียงกลับยิ่งแย่ลงเพราะมีราชโองการจากฝ่าบาทมาที่ตระกูลเจียงคนที่นำราชโองการมาเป็นเยี่ยนอ๋องในราชโองการได้บอกว่าแม่ทัพเจียงขายบ้านเมืองให้กับศัตรูลงโทษกักบริเวณยึดทรัพย์และรอการประหารทั้งตระกูลนางเอกตกใจมากทั้งๆที่กลับมาชาตินี้เพื่อแก้ไขเรื่องราวต่างๆไม่ให้ตระกูลเจียงถูกประหารทั้งตระกูลแต่กลับเหมือนเดิมนางเอกถึงกับเขาอ่อนขึ้นมาพระเอกรู้เรื่องรีบคุกเข่าขอร้องฝ่าบาทเพื่อขอให้ไม่ประหารตระกูลเจียงเยี่ยนอ๋องกับกุ้ยเฟยผู้เป็นแม่ได้ใส่ร้ายตระกูลเจียงนางเอกขอร้ององค์ชายแปดให้พาเข้าไปพบผู้เป็นพ่อในคุกเพื่อนำหลักฐานเพื่อยืนยันนำไปให้กับผู้เป็นพ่อในคุกเพราะหลักฐานที่องค์ชายแปดนำไปนั้นกลับไปไม่ถึงแม่ทัพแม่ทัพได้ถูกจับตัวกลับมาก่อนองค์ชายแปดเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้พระเอกหมดสติเป็นเพราะคุกเข่าขอร้องให้กับนางเอกทั้งคืนจนหมดสตินั่นเป็นที่มาที่นางเอกต้องการตัดสัมพันธ์กับพระเอกไม่ต้องการให้พระเอกเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลเจียงฉีอ๋องรีบพานางเอกไปพบกับแม่ทัพเจียงในคุกนางเอกรีบมอบหลักฐานบางอย่างให้กับผู้เป็นพ่อเอาผิดเยี่ยนอ๋องกับองค์ชายเป่ยเหลียงก่อนกลับนางเอกได้พบกับเยี่ยนอ๋องนางเอกจึงได้บอกที่มาของหลักฐานนางได้หลักฐานพวกนี้มาจากเจียงอินอินที่เกิดหักหลังเขาเยี่ยนอ๋องถึงกับโมโหมากไม่คิดว่าจะถูกหักหลังคุณชายลู่ต้องการช่วยพ่อของนางเอกและตระกูลเจียงเพราะเวลานี้มีเพียงอำนาจของตระกูลลู่เท่านั้นถึงจะช่วยตระกูลเจียงได้ขอเพียงแค่นางเอกยอมแต่งงานกับเขาเขาจะเข้าช่วยตระกูลเจียงทันทีนางเอกยังคงไม่รับปากเช่นเดิมพระเอกเข้ามาและรีบถามถึงแม่ทัพเจียงนางเอกต้องกั้นใจทำใจดำกับพระเอกเพื่อตัดสัมพันธ์กับพระเอกเพื่ออนาคตของเขาชีอ๋องทนไม่ได้ที่เห็นพระเอกต้องเจ็บปวดเขาจึงยอมพูดความจริงกับพระเอกเรื่องของนางเอกยอมให้ตระกูลลู่เข้าช่วยหลังจากนั้นนางเอกก็จะเข้าพิธีแต่งงานกับคุณชายลู่พระเอกไม่ยอมให้มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นเวลาคับขันแม่ของนางเอกในฐานะภรรยาเอกและผู้นำของตระกูลต้องการให้ตระกูลเจียงเข้าวังไปคุกเข่าขอร้องกับฝ่าบาทที่หน้าตำหนักและตีกองเพื่อร้องเรียนเอาผิดเยี่ยนอ๋องให้ได้ตระกูลเจียงทั้งหมดเข้าวังมาคุกเข่าและตีกองร้องทุกข์กับฝ่าบาทจนได้ฝ่าบาทและให้ทุกคนกลับไปมีเพียงนางเอกที่ไม่ยอมกลับพระเอกเข้ามาคุกเข่าเป็นเพื่อนแต่ด้วยสภาพร่างกายทำให้พระเอกหมดสติฝ่าบาทรีบออกมาและให้คนนำพระเอกกลับไปรักษาส่วนนางเอกฝ่าบาทบอกความจริงทั้งหมดกับนางเอกพระองค์รู้เรื่องความจริงหมดแล้วจากปากพ่อของนางเอกและขอร้องให้ตระกูลเจียงเล่นละครกับพระองค์ตบตากุ้ยเฟยกับเยี่ยนอ๋องต่อไป เพื่อเอาผิดคนทั้งสองนางเอกกลับมาก็เล่นละครโดยไม่พูดเรื่องอะไรให้ใครฟังนอกจากความจริงบางอย่างจากนั้นความจริงบางอย่างก็ปรากฏเจียงอินอินนางไม่ใช่ลูกสาวของแม่ทัพเจียงแต่กลับเป็นลูกสาวของน้องชายบุญธรรมของแม่ทัพเจียงพ่อของนางเอกแม่ของเจียงอินอินกับน้องชายแม่ทัพทั้งสองร่วมมือกันใส่ร้ายแม่ทัพเจียงหวังให้ถูกประหารหลังจากนั้นน้องชายบุญธรรมที่เป็นพ่อแท้ๆของเจียงอินอินก็จะขึ้นเป็นผู้นำของตระกูลแทนเรื่องนี้องครักษ์ของนางเอกได้ยินและรีบนำมาบอกกับนางเอกทำให้นางเอกคาดเดาว่าเรื่องทั้งหมดต้องเกิดจากน้องชายบุญธรรมของผู้เป็นพ่อของตนนางเอกให้คนส่งข่าวไปให้กับพระเอกกับองค์ชายแปดได้รับรู้เพื่อทูลเรื่องนี้ให้กับฝ่าบาททราบถึงวันประหารแม่ทัพเจียงฝ่าบาทยังคงเล่นละครตบตาเยี่ยนอ๋องต่อไปโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าตัวของเขาจะเกิดอะไรขึ้นอีกฟากองค์ชายแปดก็หาหลักฐานจากเจียงอินอินจนรู้ว่าพ่อแท้ๆของเจียงอินอินคืออินจินน้องชายบุญธรรมของแม่ทัพเจียงพ่อของนางเอกและหลอกถามอินจินจนได้รู้เรื่องราวทั้งหมดนางเอกได้พากงกงของฝ่าบาทมาแอบฟังอินจินพูดจึงรู้ความผิดที่เขาทำขึ้นทั้งหมดฝ่าบาทให้คนจับตัวของอินจินมาลงโทษแทนแม่ทัพฝ่าบาทมีราชโองการให้ปลดเยี่ยนอ๋องกับอินจินพร้อมกับเจียงอินอินให้เป็นสามัญชนและให้นำตัวไปที่ชายแดนพร้อมกับโบยร้อยทีหลังจากจบเรื่องพระเอกก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นรัชทายาทนางเอกเป็นชายารัชทายาททั้งสองก็คงคู่กัน happy ending ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ